ข่าวที่ถูกคนแชร์เยอะแยะมากมายถึงบุคคลท่านหนึ่งที่เขาเชื่อกันว่าเขากลับชาติมาเกิดนะครับ บางทีพอเราพูดถึงเรื่องทวดอ่อนอะเรามีความรู้สึกยังไงบ้างอะ
ช่วงนี้หนูไม่ค่อยมองรูปนะ จิตหนึ่งหนูก็รู้สึกกลัวนะทั้งที่รู้แล้วว่าโอเคเนี่ยอาจจะเป็นตัวเองเมื่อภพที่แล้ว
ได้รับคำยืนยันว่ากลับชาติมาเกิด ไม่ใช่แล้วเป็นทวดอ่อน แล้วก็กลับชาติมาเกิดเป็นชาตินี้ก็คือน้องพรินนั่นเอง
มันมีอีกคำหนึ่งตอนนั้นนะพูดตอนเด็กเขากำลังคุยเรื่องหนูกันนี่แหละที่บ้านมีงานบุญนะอยู่ๆหนูก็นิ่งไปมองทุกคนแบบ
ขวาง
ค่อนข้างที่จะขวางแล้วยายแล้วว่าว่ามันถือเข่าอีกหรอบอกถือซิงอีกหรอบอก อะไรประมาณเนี้ยหลังจากนั้นน่ะสิ่งที่หนูพูดคือแบบกูไม่ใช่ผีกูมาเกิดแล้ว
ชื่อนามสกุลแล้วก็วันเกิดวันเสียของทั้งสองคนท่านน่าจะมาอยู่ด้วยส่วนหนึ่งก็คือกับชาติมาเกิด